นี่เป็นผลงานของอู่ช้างแทรกเตอร์ครับกำลังทดสอบ ตัวนี้เป็นเครื่องสิบล้อ ครับพร้อมวางเกียร์ torque อันนี้เรายังไม่ได้พ่นสีนะครับเพิ่งจะ ประกอบแล้วก็ทดลองก่อนส่งก่อนเข้าพ่นสีก่อนส่งลูกค้านะครับ เราดูรอบความเร็วของตัวรถ ครับว่ารอบความเร็วเท่าไหร่ พวงมาลัย power นะครับ ยกสูงได้หกเมตรนะครับ ตอนนี้เรากำลังดูแลและแก้ไข จุดบกพร่องต่างๆก่อนที่เราจะพ่นสีและส่งงานให้ลูกค้า ผลงานของอู่ช้างแทรกเตอร์ครับ สามารถ สั่งทำสั่งจองสามารถ ที่จะมาดูสินค้าตัวจริงได้นะครับที่อู่ช้างแทรกเตอร์ตลาดเกตนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับด้านล่าง ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ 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 นะครับตอนนี้เรากำลังจะออกหลายคันนะครับ อันนี้ใช้เครื่องหกสูบ ระบบเกียร์ torque พร้อมระบบ ระบายความร้อน oil cooler ครบวงจร ครับ ครับตอนนี้มีทั้งรถซ่อมนะครับ และคันสีแดง ตรงนี้จะเป็นตัวเครื่องตัดอ้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับเครื่องตัดอ้อย ของอู่ช้างแทรกเตอร์นะครับเดิมต่างประเทศ เขามีใช้กันนานแล้วครับเครื่องตัดอ้อย คนไทยเราก็มาประยุกต์นะครับให้เหมาะสมกับบ้านเรา ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดอ้อย ตัวนี้เป็นใบพัด ปั่น ครับ ตรงนี้ใช้ ใช้ ใบพัดจากด้านล่างนะครับ ตัดอ้อยขึ้นมา แล้วก็ผ่านสายพานลำเลียง นะครับ ใช้ พี ที โอ ปั่น ใช้มอเตอร์ไฮดรอลิกปั่นสายพาน แล้วก็มาวางที่กระบะด้านหลังนะครับ หลังจากวางได้พอสมควรแล้วเราก็จะ ปล่อย กระบะด้านหลังเพื่ออ้อยกอง เพื่อให้อ้อยเป็นกองรถคีบจะได้ทำงานต่อนะครับ ตรงนี้ผ่านการใช้งานมาแล้ว อย่างน้อย สอง ปีเพื่อการันตีคุณภาพนะครับ เรื่องการตัดนะครับ ใครสนใจดูตัวจริงได้ที่อู่ช้างแทรกเตอร์ตลาดเกตครับ ตรงนี้นะครับ ร่วมกับรถไถได้ทุกชนิดครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อๆไปครับของอู่ช้างแทรกเตอร์ สวัสดีครับ